คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่อง ขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนครโดยเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นก มาทำคลิปพิเศษมันมีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ ระหว่าง PCX ตัว 160 ที่เป็น ABS กับตัวที่เป็น Standard นะคะ นี่ขออนุญาตเลย สองคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะคะ คือตัว PCX ที่เป็น ABS แล้วก็ตัวที่เป็น Standard นะคะ มาตามกันเข้ามาใกล้ๆนิดนึง นอกจากจะเป็นในเรื่องของเนื้อสีนะคะที่จะ มีความแตกต่างกัน ตัวรุ่น ABS ที่เป็นตัว ABS ที่ Honda ผลิตมามี 2 สีนะคะ คือสีแดง สีแดงเบาะดำนะคะ เป็นสีด้านแล้วก็สีตัวนี้ละค่ะ ที่เป็นสีเทาเบาะดำนะคะ รหัสสีคือ GB นะคะ คือสีเทาแล้วก็ตัวเบาะเป็นสีดำนั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาจอดเทียบกันนะคะ ระหว่างตัว ABS กับตัวที่เป็น standard สีดำนะคะ ที่จอดอยู่ข้างหน้าทั้ง 2 คันนี้นะคะก็คือ PCX 160 โฉม 2022 นะคะ ที่จอดอยู่นะคะก็มีทั้งตัวที่เป็น Combine Brake แล้วก็ตัวที่เป็น ABS นะคะ ถ้าดูแบบภายนอกเนาะจะเห็นว่าแบบว่า 2 คันนี้แทบจะไม่มีอะไรที่แตกต่างกันเลยนะคะ เหมือนกันมากๆเนาะก็จริงๆแล้วในเรื่องของคุณสมบัติเด่นๆนะคะ คุณสมบัติหลักๆนะคะของตัว PCX 160 เนี่ย ก็ให้มาค่อนข้างแน่นทั้งตัวที่เป็นCombine Brake แล้วก็ตัวที่เป็น Disc Brake แบบ ABS นะคะ ก่อนจะไปที่ข้อแตกต่างระหว่างตัว Standard แล้วก็ตัว ABS นะคะ เซลล์พี่นกก็จะขออนุญาตรีวิวภาพรวมของจุดเด่นของตัว PCX 160 กันก่อนละกันนะคะ ที่มีมาแบบ common กันนั่นคือมีให้มาทั้งในตัว Standard และก็ตัว ABS นะคะ ก็อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่า PCX 160 นะคะ เข้ามาพร้อมกับเครื่องยนต์ระบบแบบ ESP Plus นะคะนี่เขาจะมี ติดไว้ให้เลยนะคะ ว่าตัวนี้เป็นระบบเครื่องยนต์แบบ ESP Plus นะคะ ซึ่ง ขึ้นชื่อในเรื่องของขุมพลังนะคะ พละกำลังแรงต้นแรงปลายนะคะ สม่ำเสมอมากๆเนาะโดยการเพิ่มจำนวนวาล์วนะคะ จาก 2 วาล์วเป็น 4 วาล์วในพิกัดความจุเนาะจากเดิมของ PCX เนี่ยที่เป็น 149 cc ก็จะมาเป็น 157 cc ด้วยกัน เครื่องยนต์ ESP Plus ตัวนี้นะคะ นอกจากปริมาตรกระบอกสูบที่เพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เขายังมีการให้ในส่วนของ Roller Unicam นะคะ ช่วยในเรื่องของการเร่งกำลังในการเร่งรถดีขึ้นนะคะ เผาไหม้ดีขึ้นแล้วก็ลดแรงเสียดทาน นอกจากนี้เนาะเขายังเพิ่มในตัวดันโซ่แบบใหม่นะคะ ช่วยในเรื่องของการลดการสั่น และก็เสียงของโซ่ราวลิ้นเนาะ รวมถึงในส่วนของหม้อกรองอากาศนะคะ ก็เป็นแบบใหม่ใหญ่ขึ้นนะคะ มีเพลาข้อเหวี่ยงที่ช่วยในเรื่องของการลดการสั่นของเครื่องยนต์ แล้วก็มีความแข็งแรงมากขึ้นนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือจุดเด่นหลักๆที่ทั้งตัว standard แล้วก็ตัว ABS ให้มานะคะ บอกเลยว่าคือแค่ขับเนี่ยอรรถรสของคุณก็เปลี่ยนไปละนะคะ เนื่องจากว่าของเขาแรงแล้วก็ smooth มากขึ้นนั่นเอง ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ก็ให้อัตราส่วนกำลังอัดอยู่ที่ 12 ต่อ 1 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอัตราส่วนกำลังอัดที่เยอะที่สุดในคลาส 150 ละของทาง Honda นะคะ นอกจากนี้เนาะเครื่องยนต์ตัวนี้ยังสามารถผลิตม้าได้ถึง 15.8 ตัวเลยทีเดียวนะคะ อยู่ที่ 8,500 รอบนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ แรงบิดของเขาก็เพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ อยู่ที่ 15 นิวตันเมตร ที่ 6,500 รอบต่อนาทีนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้บอกเลยว่าทำให้เจ้าตัว PCX 160 โฉม 2022 นะคะทำความเร็ว top speed นะคะ ได้สูงสุดถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะ อันนี้ไม่ได้ขับเองนะ <laughs> ไม่ได้ทดลองเอง แต่ว่าเห็นรีวิวของช่อง Great Biker นะคะ เขาทำ top speed เอาไว้เนาะ ใครที่อยากดูเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูให้เห็นแบบภาพรวมให้เห็นตัวรถ แล้วก็ให้เห็นความแตกต่างระหว่าง PCX 160 ที่เป็นตัว ABS และก็ตัว Standard นะคะ PCX 160 โฉม 2022 นะคะ ตอนนี้ที่จอดคู่กันก็คือตัวที่เป็น ABS แล้วก็ที่เป็นตัว Standard นะคะ ทั้งสองคันนี้เนาะมีความคล้ายคลึงกันมากๆเลย สีที่เอามาให้ดูนะคะ ก็เอามาให้ดูความแตกต่างในสีที่แบบมีความคล้ายกันนะคะ โดยตัวที่เป็นตัว standard ที่เอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นสีดำนะคะ เป็นดำด้านเนาะเขาก็จะให้สไตล์แบบดูดุดูขรึมนะคะ ส่วนตัวที่เป็นABS นะคะ ที่เอามาจอดคู่กันตรงนี้ จะเป็นสีเทาดำนะคะเพิ่ง ลงจากเทรลเลอร์มาเลยนะคะ ก็เอามารีวิวให้กับทุกท่านได้ชมกันก่อนเลยนะคะ หลายคนเรียกร้องมากๆนะคะ ว่าอยากเห็นสีเทาดำเป็นยังไงนะคะ นี่เลยตามคลิปนี้เลยจ้า นอกจากในเรื่องของสีนะคะ PCX 2 ตัวนี้มีอะไรแตกต่างกันอีกบ้าง บอกแล้วว่ามันจะเป็นในเรื่องของระบบเบรกนั่นเองนะคะ ตัวระบบเบรกนะคะของตัว standard เนาะจะเป็นดิสเบรกหน้านะคะ ระบบเบรกแบบ combined brake แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรกนะคะ ส่วนตัวที่เป็นตัวท็อป ABS ชื่อเขาก็บอกแล้วนะคะว่าเป็นระบบเบรกแบบ ABS นะคะ ก็ ให้มาทั้ง ABS ในส่วนของล้อหน้าแล้วก็ล้อหลังนะคะ นอกจากนี้เนาะในส่วนของล้อหลังนะคะ ของตัว ABS ตัวท็อปเขายังให้ ระบบที่เรียกว่า HSTC นะคะ เดี๋ยวเซลล์พี่นกพาเดินไปล้อหลังนะคะ HSTC คืออะไรนะคะ HSTC ก็คือ Honda Selectable Torque Control นะคะ ตัว HSTC หรือ Honda Selectable Torque Control ตัวนี้นะคะ ของเขาช่วยในเรื่องอะไร เป็นระบบที่ให้มาเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยในการขับขี่ของ User นั่นเอง คือระบบนี้นะคะเขาจะตรวจจับการทำงานของ ล้อหน้าและก็ล้อหลังให้ทำงานประสานกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันเวลาขับขี่แล้ว อย่างเช่นไปในสภาพถนนนะคะ ที่มีความลื่นนะคะ อย่างเช่น ทรายนะคะ หรือว่าลื่นน้ำยางอะไรต่างๆนะคะ ตัว HSTC ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยป้องกันไม่ให้ล้อแฉลบนะคะ ลดในเรื่องของความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นมาได้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกเนาะตัวนี้เขาจะมาพร้อมกับตัว PCX ที่เป็นรุ่นท็อปหรือรุ่น ABS เท่านั้นนะคะ ส่วนตัว Standard เนาะระบบเบรกของเขาก็จะให้มาเป็นแบบดรัมเบรกนะคะ นี่ หลายคนบอกว่าหู รถราคาสูงขนาดนี้นะคะ ให้ดรัมเบรกมาเหรอ จริงๆแล้วในเรื่องของการใช้งานนะคะ ก็ได้ในเรื่องของความปลอดภัยมาไม่น้อยเลยนะคะ ก็ถือว่าถ้าให้มาเต็มก็สามารถมี choice ก็คือตัว ABS นั่นเองนะคะ เป็น ในส่วนของ ABS หน้าและหลังพร้อมกับ HSTC ด้วย จุดหลักๆก็พูดไปแล้วนะคะว่ามีความแตกต่างในเรื่องของ สีนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็น ระบบเบรกนะคะ นอกจากนี้มีอะไรที่ต่างกัน 2 คันนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความแบบคล้ายคลึงกันนะคะ ดูแล้ว dimension เดียวกันเลยนะคะ แต่เขาจะมีน้ำหนักตัวที่ไม่เท่ากันนะคะ โดยตัวที่เป็นตัว standard ของเขาจะเบากว่า น้ำหนักของเขาจะอยู่ที่ 129 กิโลนะคะ ส่วนตัวที่เป็น ABS นะคะ พี่เขาจะมาพร้อมกับน้ำหนักตัวที่มากขึ้นนะคะ อยู่ที่ 131 กิโลเนาะ ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะคะ สองสามส่วนละนะคะที่มีความแตกต่างกัน แล้วมีอะไรอีกนะคะ แน่นอนเลย แน่นอนที่สุดเลย นั่นก็คือในเรื่องของราคานะคะ ราคาของ 2 ตัวนี้ของเขาไม่เท่ากันนะคะ ABS ตัวท็อปก็จะราคาสูงกว่า โดยที่ร้านของเซลล์พี่นกนะคะ ณ ตอนนี้ ณ วันนี้นะคะณ เดือน 11 นะคะ พฤศจิกายนของเรานะคะ รับรถจะแตกต่างกันอยู่ที่ถ้าเป็นตัว standard นะคะ ของที่เซลล์พี่นกเนี่ยรับรถเริ่มต้นที่ 4,100 บาทค่ะ ส่วนตัวที่เป็น ABS นะคะ ของเขาจะรับรถเริ่มต้นที่ 5,600 บาทนะคะ แตกต่างกันนิดนึงนะคะ แต่ว่า คิดว่าตอนนี้นะคะอาจจะหาตัว ABS ยากกันนิดนึงนะคะ วันนี้จริงๆแล้วอย่างที่บอกรถที่มีมานะคะ มีเจ้าของหมดละ แต่เราต้องขออนุญาตเอามาใช้ในส่วนของการ ทำคลิปรีวิวก่อนนะคะเผื่อลูกค้าท่านอื่นจะได้ เห็นตัวรถจริงๆกันด้วยนะคะ ก็หลังจากวันนี้คันนี้ก็จะไปอยู่กับเจ้าของเขาแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่แบบอยากได้ตัว PCX นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว ABS หรือว่าตัวที่เป็น Standard จริงๆแล้วณตอนนี้นะคะ สามารถจองได้นะคะ แล้วก็ทางเราเนี่ยจัดสรรรถให้ตามคิว รอไม่นานมากค่ะเนาะสนใจอยากได้อยากเป็นเจ้าของนะคะ อย่าลืมทักเซลล์พี่นกมาเนาะถ้าเกิดว่าวันไหนมีครบสีครบรุ่นนะคะ หรือมีรถรุ่นใหม่นะคะ สัญญาว่าเราจะมาทำคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันอีกอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้เนาะเซลล์พี่นกก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ